จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับโรงเรียนในเครือข่ายสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ดอบรมการใช้นวัตกรรมจิตศึกษาและ พี แอล ซี ภายใต้โครงการ Access School ชุมชนสร้างโรงเรียนโรงเรียนสร้างชุมชนให้กับบุคลากรครูโรงเรียนประถมศึกษาเพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมโรงแรมชาลองบูทริกอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดการอบรมขยายผลการใช้นวัตกรรมจิตศึกษาและ พี แอล ซี ให้โรงเรียนในเครือข่ายสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ดภายใต้โครงการ Access School ชุมชนสร้างโรงเรียนโรงเรียนสร้างชุมชนโดยมีนายอุทัยแก้วกล้าประธานสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์ดอกเตอร์วิเศษพลอาจทันผู้อำนวยการสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่งนายสุริยะใจวงศ์ผู้อำนวยการสพปกาฬสินธุ์เขตสามผู้แทนผอสพปกาฬสินธุ์เขตสองพร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สองและสามรวมถึงผู้อำนวยการสถานศึกษาบุคลากรจากโรงเรียนเครือข่ายสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่สามจังหวัดประกอบไปด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคามจำนวนสามร้อยสี่สิบหกคนเข้าร่วมโครงการนายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในการอบรมขยายผลการใช้นวัตกรรมจิตศึกษาและ พี แอล ซี ให้โรงเรียนในเครือข่ายสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์ครั้งนี้ได้ให้แนวทางการมีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะเป็นผู้สอนถ่ายทอดวิชาการความรู้และการอยู่ร่วมกับคนในสังคมให้รู้จักรักษาและพัฒนาวัฒนธรรมอันดีงามที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาและการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมรู้หน้าที่เสียสละของนักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบันตามแนวทางการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์สามร่ำรวยได้แก่รวยวัฒนธรรมรวยน้ำใจรวยสุขภาพและสามใจได้แก่เข้าใจไว้ใจร่วมใจเพื่อนำไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ในสายงานอาชีพต่อไปด้านนายอุทัยแก้วกล้าประธานสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์กล่าวว่าสภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคประชาสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาหรือโครงการ Access School ซึ่งดำเนินงานโดยมูลนิธิ Action Aid International ประเทศไทยร่วมกับสมาคมสภาการศึกษาทางเลือกไทยสมาคมไทยบ้านและกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนนอกกะลาภาคกลางสมาคมผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กจังหวัดน่านโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูนักเรียนและส่งเสริมให้เครือข่ายภาคประชาสังคมเข้ามาหนุนเสริมด้านการจัดการศึกษาเพื่อสร้างกลไกการทำงานของภาคประชาสังคมกับโรงเรียนในเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพมีความยั่งยืนบนฐานของการมีส่วนร่วมได้ดียิ่งขึ้น
ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะนะคะอยู่ที่คุณพลังชัยแล้วบอกว่าตัดก็ต้อง
เอาเลยบอกเลยว่ามันเป็นงานรวมกัน พอเอาเลยบอกเลย เกิดขึ้น พันปานนี่มาเกิดขึ้นปอกนี่ หูเลย อันนั้นในมันเม็ดมันด้วย